ไปชมความสวยงามของวิหารไม้สักนะคะที่ผสมผสานระหว่างไทยล้านนาพม่าเอาไว้หนึ่งเดียวในจังหวัดพะเยาค่ะ
ครับ โอ้โฮ
เห็นไหมเดินเข้าไปนี่ก็เห็นแล้วว่ามันอลังการงานสร้างขนาดไหน
อืม
ที่นี่คือวัดนันตารามตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาค่ะเป็นวัดที่สร้างด้วยศิลปะแบบไทยล้านนาพม่าตัววัดสร้างจากไม้สักทั้งหลังค่ะแล้วก็ยังมีการตกแต่งลวดลายในส่วนต่างๆอย่างสวยงามเลยนะคะ
โอ้โฮ ดูดูมุมนี้สิ
อืมสวยมาก
หลังคาของวัดเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเลยเพราะว่าจะมีลักษณะเหมือนเป็นหลายๆชั้นลดหลั่นกันไปแต่ละชั้นก็สวยงามเป็นเอกลักษณ์
ค่ะ
ครับ
ด้วยสีของกระเบื้องมุงหลังคาที่มันมีความสวยงามโดดเด่นนะคะแล้วก็สีของไม้ภายในตัวโบสถ์ก็จะเป็นสีเข้มๆแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้ดูวัดแห่งนี้มีมนต์ขลังดูศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น
โอ้ใช่
อืม
พอเข้าไปก็จะสัมผัสได้ถึงความเย็น
อืม
แล้วก็ความสงบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนด้านในของอุโบสถก็จะมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแกะสลักจากไม้สักทองลงรักปิดทองทรงเครื่องแบบไทยใหญ่ประดิษฐานบนฐานไม้ที่ฉลุลวดลายเอาไว้อย่างสวยงามนะคะเอาให้ดูบรรยากาศโดยรอบแล้วโอ้โหงดงามจริงๆ
ครับ
พระอธิการสันติธรรมชยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าใช้เวลาในการก่อสร้างและปฏิสังขรณ์นานกว่าสิบปีนะคะปัจจุบันอายุกว่าร้อยปีแล้วค่ะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมาถ่ายรูปมาสักการะกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ อืม
โดยภายในวัดแห่งนี้ค่ะใครที่จะมาเที่ยวก็จะมีมัคคุเทศก์ตัวน้อย หกเจ็ด คนคอยให้คำแนะนำให้ความรู้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็ถือว่าสร้างความประทับใจมากๆเลยนะคะ
อืม
คุณผู้ชมสามารถไปชื่นชมความงดงามได้ด้วยตัวเองนะคะอยู่ที่จังหวัดพะเยา
ครับ
ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำค่ะ
อา นี่แหละครับ โอ้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าท่อง
น่ารักจังเลย
ไปท่องเที่ยวนะ
ถูก